อันนี้โชว์เทคนิคพิเศษ ลอดสายไฟนะครับลอดสายไฟ โอเค
เรียบร้อยครับ สวัสดีครับ ไปครับผม งานฮอร์โมนช่วงเย็นนะครับ10 ไร่เก็บงานนะครับวันนี้เจ้าสุดท้ายฮอร์โมน ไปรวยมาแล้ว
840 260
นอนแล้วไปจ่ายบ้านนะ ไม่มีทอน
800 นุ้ยนุ้ยอยู่
นุ้ยอยู่นะครับ <laughs> ไม่รวยมาจ่ายตังค์นะครับค่าโดน14 ไร่เก็บหญ้าไปแล้ว แล้วไปต่ออีก10 ไร่ครับฮอร์โมนนะครับช่วงเย็นๆแล้ว ดูดิเพื่อนๆ5 โมงแดดยังแจ่มอยู่เลยเนี่ย <laughs> 5:30จะ6 โมงแล้ว โอ้โห นั่นน่ะนั่น กำลังนั่งดิ้งกัน ไปครับ ทางแคบไปหน่อย ผ่านบ้านบ่าวแวงครับ ส่องดูสักหน่อย ไม่อยู่ ป้าเดี๋ยวไปเจอหน้างานครับผมเดี๋ยวขับรถถอยยาวเลยครับ เอาละครับทำงานแล้วครับผม อยู่กับเจ้า STD เหมือนเดิม ฮอร์โมนครับแล้วก็ ยาฆ่าแมลงนิดหน่อย ครับข้าวสวยมากเลยครับเป็นกข.79นะครับ แปลงนี้ ผมเคยถ่าย มาคุม ฉีดยาคุมไว้นะครับ คุมแห้งนะครับก็ดูเอานะครับ กลิบเลยนะครับตรงนี้ก็คือสภาพ นาดีมากนะครับพื้นที่10 ไร่ ก็ข้าวงามดีครับ วันนี้ผมบิน AB นะครับ แปลงสี่เหลี่ยมสวยๆนะครับบิน AB ดีกว่า แต่ผมจับแปลงมาแล้วแหละนะครับเพราะที่มันมีเสาไฟนิดหน่อยก็เลย บิน AB ดีกว่านะครับ ก็ฉีด5ลิตรต่อไร่นะครับความเร็วอยู่ที่ 4.5 นะครับระยะห่าง 4.6 นะครับ ฉีดฮอร์โมนนะครับ นี่นะครับสเปรย์น้ำออกอยู่ที่ 78% นะครับ เอาช่ำๆกันไปเลย9หัวนะครับออกเต็มนะครับบานสวยมากนะครับวันนี้ อาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะว่าสียามันเป็นเหมือนอะไรอะ เหมือนกากน้ำตาลนะครับ นะ ยามันเลย สีออกดำๆหน่อยนะครับ แต่เปียกแน่นอนนะครับเพราะว่ามันเปิด น้ำออกอยู่ที่5ลิตรต่อไร่อยู่แล้วนะครับ ฉีด10ไร่ บรรยากาศยามเย็นๆนะครับตอนนี้ก็ จะ1 ทุ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวขอบเก็บทีหลังนะครับ เอาพื้นที่ใน นาก่อนนะครับ นาเป็นสี่เหลี่ยมง่ายๆนะครับเอางานในเนื้อนาก่อนนะครับ มาเรื่อยๆครับเดี๋ยวผม มันจะโดนเสาไฟแล้วเดี๋ยวผมขอบังคับก่อนนะครับงาน เติมยาครับ อากาศเย็นๆนะครับนี่ดูเพื่อน สวยงามเลยครับ นะ ให้พี่เจจับเครื่องให้หน่อย เดี๋ยวโดนขึ้นครับ ไม่ จับโทรศัพท์ให้ผมหน่อยครับพี่แป๊ว เดี๋ยวโดนขึ้นครับ
ทัศนคติ ปั๊มน้ำเปิดอยู่
โอเค
ปั๊มน้ำปิดอยู่ ปลดล็อกเรียบร้อยแล้วโปรดตรวจสอบว่ามีการระบายอากาศในท่อหรือไม่
ไปแล้วนะครับไปแล้ว อันนี้โชว์เทคนิคพิเศษ ลอดสายไฟนะครับลอดสายไฟ โอเค
เรียบร้อยครับ เก็บมุมสายไฟ เนี่ย นิดหน่อยนะครับพอดี ของลุงเขามีบาดาลอยู่กลางนานะครับ บินลอดสายไฟเก็บงานตรงนี้
เริ่มการดำเนินการ AB
เก็บได้นะครับ ไป กินต่อครับนี่ แจ่มไหมเพื่อนๆ
ทางนี้ซื้อไว้ก็หก แต่มันก็บ่เคยซื้อนะแต่ซื้อมันแต่ก่อนซื้อหลายปีแล้วมันก็
ยกขึ้นหน่อยครับ
ตายครับผมซื้อเอาซื้อ
ฟึบ
คุมเอาดิมองกันตาบอดเลยเนาะ ที่จริงมันเป็นพื้นเดียวกันบนนี้
เดี๋ยวยกขึ้นหลบบ่อบาดาลตรงนู้นอีกสักบ่อครับ
เราโมเมนต์เนี่ยตอนนี้
นู่นนะครับ
คือแบบที่
ยกไว้ก่อนยกไว้ก่อนนะครับ
หกไร่นี่อะไรวะเขาแค่ตัวเอง เมื่อ ล้าน
โอเค เราทำงานแป๊บนึงครับ
เออเพียงคือขนม
จุด AB สั้นลงและแก้ไขเริ่มต้น
เบรก
เรื่องอะไร
ไป ต่อครับ
ไล่อะไรไล่ เจ็บ เรื่องสามหมื่นสาม
เดี๋ยวตรงนี้จะเก็บได้ครับไม่เป็นไร
ตอนนี้สาม
แค่หน้าเดียวนะครับเอาหน้าทางนู้นก่อน
ไรแสนเจ็ดแสนแปด ไปได้ไปได้ครับ
ยกขึ้นหน่อย ไปลง
ใจเป็นนั่น
โอเค ผ่านอุปสรรคเรียบร้อยครับ
180,000โอ้โหเก็บลาอยู่ทางไหน ท่านไรละ160,000อ่ะ
บิน AB แล้วก็
แต่ทางปลาย
จะสะดวกหน่อย
นัดประเด็นอยู่ที่ถนนไงนะ
นะครับ ก็ไม่ต้องวาดแปลงนะครับถ้าแปลงเป็นสี่เหลี่ยมดีๆแล้วก็ประหยัดเวลาเรานะครับ
เป็นเทศบาลแล้วทีนี้เป็นเทศบาล เป็นอบตท่านก็ถึงเก่า
เดี๋ยวดึงให้โดนเขา ทำงานมาท้ายๆนี้ก่อน
ถังโคก
นะครับ
แต่กระแบกเนี่ยแพง
ชึบ บรรยากาศสวยๆนะครับเพื่อนๆใครที่กำลังทำงานอยู่ก็
ไล่ละสาม
เอาใจช่วยนะครับสู้ๆ
เมื่อวานนี้ก็ไปซื้อของ
เริ่มต้นการแก้ไขจุด
นักแกะ
AB
มา
ครับ ก็มีต้นนี้แต่ว่ามัน
มันจะมาช้าหน่อยนะครับไม่เป็นไรครับ
ตอนนั้นบอกขอซื้อเขาเนี่ยครับตรงนี้เราก็มี
อันนี้คือต่อจุด AB นะครับ นี่นะครับผมจะดึงไว้อย่างนี้นะครับ
เปียกหอยเปียก
ต่อจุด AB นี่นะครับ
โอ้
โอเคปล่อย
ที่พอกับใครรู้สึกว่า
และการแก้ไขจุด
เรียบร้อย เดี๋ยวมุมนี้จะเก็บเองนะครับ ไม่เป็นไรครับหน้าเดียว ทำงานต่อเนื่องครับ
มันมีน้ำมาเดี๋ยว
สวยๆครับบรรยากาศ นี่นะครับแผน AB จะเป็นอย่างนี้นะครับ ที่เราดึงระยะเอานะครับ
ไม่คุยกับซื้อเกี่ยวพุทธเลยนะ
เริ่มมืดละ โอเคครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตทำงานก่อนนะครับมันอากาศเริ่มมืดๆละ
ได้เท่าไหร่หมื่นพันเท่าไหร่
บรรยากาศเริ่มมืดๆเดี๋ยวทำงานให้เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้คลิปสั้นๆแล้วกันเนาะเพื่อนๆทักทายกันช่วงเย็นทุกๆท่านนะครับผม
1,105 บาท
ไปแล้วครับทำงานต่อ
อ๋อ 10,500
ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ